สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเปรมนะครับก็ที่ปรึกษาการขายรถยนต์ Honda นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับข้อแตกต่างระหว่าง City Turbo นะครับรุ่น V ด้านขวามือนะครับแล้วก็รุ่น SV ด้านซ้ายมือของเปรมนะครับ ก็จะมาให้ดูนะครับว่ามีข้อแตกต่างอะไรบ้าง แล้วก็ราคาต่างกันอยู่เท่าไหร่นะครับไปชมกันเลยครับ ครับสำหรับกุญแจนะครับทั้ง สอง รุ่นนะครับก็จะเป็นแบบ smart key เหมือนกันทั้งคู่นะครับสามารถสตาร์ทรถจากรีโมทได้เลยนะครับหรือว่าเปิดฝากระโปรงท้ายจากรีโมทได้เลยนะครับแล้วก็สามารถล็อกรถปลดล็อกรถจากรีโมทได้เช่นเดียวกันนะครับ ครับสำหรับทั้ง สอง รุ่นนะครับก็อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเท่ากันนะครับแล้วก็เครื่องยนต์จะเป็น พัน เทอร์โบนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสองแรงม้าเท่ากันเลยนะครับส่วนด้านหน้านะครับที่แตกต่างก็คือ ไม่มีเลยนะครับหลักๆก็จะเป็นไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็กระจังหน้าเป็น โครเมียมนะครับไฟตัดหมอกยังไม่มีมาให้นะครับแล้วก็สำหรับรุ่น SV นะครับไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมนะครับยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้เช่นเดียวกันนะครับส่วนด้านหน้าก็ไม่มีข้อแตกต่างนะครับ ครับสำหรับรุ่น V นะครับก็ลายล้อแม็กก็จะเป็นสีเงินแบบนี้เลยนะครับไม่มีปัดเงานะครับ ด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นรุ่น SV นะครับก็จะเป็นสีเงาสีเงินนะครับแล้วก็เป็นขอบสีดำนะครับก็จะเพิ่มความสปอร์ตมาให้ สำหรับด้านกระจกนะครับก็จะเป็นสีดำนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวเหมือนกันนะครับแล้วก็ ที่แตกต่างด้านข้างนะครับก็จะคือ รุ่น V นะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับส่วนรุ่น SV นะครับจะเป็นสีโครเมียมนะครับสำหรับมือจับประตู ครับสำหรับด้านหลังด้านท้ายนะครับของ City ทั้งสองรุ่นนะครับก็จะเหมือนกันเลยเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะครับสามารถเปิดฝากระโปรงท้ายผ่านรีโมทได้เหมือนกันนะครับ ก็ไม่มีข้อแตกต่างนะครับด้านหลัง ครับสำหรับรุ่น V นะครับภายในนะครับก็ หลักๆจะเป็นเบาะผ้านะครับแล้วก็ที่พักแขนนะครับก็จะเป็นผ้านะครับจะเป็นสีดำสีเดียวกับภายในเลยนะครับส่วนเพดาน ด้านบนนะครับก็จะเป็นสีครีมหรือว่าสีเบจนะครับ หน้าจอนะครับยังไม่มีมาให้แต่มีสามารถเปิดวิทยุสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับแอร์เป็นแอร์ออโต้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็สำหรับพวงมาลัยมี Honda Sensing แล้วก็สามารถควบคุม เครื่องเสียงจากพวงมาลัยได้เช่นเดียวกันกับตัว SV นะครับ ครับสำหรับ City ครับ SV นะครับก็ด้านในนะครับจะเป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะครับเดินด้ายด้วยสีสีเทานะครับแล้วก็แผงประตูด้านข้างนะครับก็จะเป็นสีแดงนะครับเดินด้ายด้วยด้ายสีแดงนะครับ แล้วก็จะมีหน้าจอนะครับมีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้เลยนะครับดู จี พี เอส นะครับแล้วก็ผ่านจากหน้าจอได้เลยนะครับมีระบบควบคุมเครื่องเสียงจากพวงมาลัยได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มีระบบ Honda Sensing นะครับสามารถตั้งค่าได้ที่พวงมาลัยได้เลย นะครับแล้วก็ด้านบนนะครับเพดานก็จะเป็นสีครีมเหมือนรุ่น V เลยนะครับ ครับสำหรับรุ่น V นะครับขวามือของเปรมนะครับก็จะราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสีขาวไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับจะเป็นสีขาวทาเฟต้านะครับส่วนรุ่น SV นะครับจะราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับถ้าสีขาวจะเป็นบวกเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาท เพราะว่าจะเป็นสีขาวแพลตินัมมุกนะครับเขาจะต้องเพิ่มเงินเพิ่มอีก หมื่น นะครับถ้าลูกค้าสนใจรุ่นไหนก็สามารถสอบถามได้นะครับแคมเปญดีทั้งคู่นะครับก็สนใจก็สอบถามได้เลยนะครับก็ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ